ศาลฎีกาจะไม่ถูกจำกัดเฉพาะข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายที่นำเสนอจากโจทก์และจำเลยเท่านั้นแต่ศาลสามารถค้นหาความจริงได้ทุกรูปแบบเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่การพิจารณาคดีตรงนี้เองแหละจึงน่าสนใจว่าการชี้ขาดว่าทักษิณป่วยทิพย์หรือไม่จึงเป็นหัวใจสำคัญที่สุด ท่านผู้ชมครับเมื่อวันศุกร์นี้วันพุธที่ 30 เมษายนที่ผ่านมาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนัดไต่สวนกรณีที่นายชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ยื่นคำร้องขอให้ศาลดำเนินการไต่สวนและออกหมายจับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมาขังไว้ตามหมายศาลเนื่องจากนายทักษิณไม่ได้ถูกจำคุกตามคำพิพากษาและถูกส่งตัวไปพักรักษาตัวที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจโดยมิชอบศาลฎีกาถึงแม้ว่าจะวินิจฉัยว่านายชาญชัยไม่ใช่คู่ความในคดีของศาลนี้อีกทั้งไม่ใช่ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียในคดีจึงไม่มีสิทธิ์ที่จะยื่นคำร้องต่อศาลฟังดูแล้วเหมือนกับว่าจบนะครับเหมือนกับคดีที่ศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบที่ยกฟ้องพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง และก็พรรคพวกตัวเองแล้วลงโทษเฉพาะ2อัยการคืออัยการเนตรและอัยการชัยณรงค์คล้ายๆกันเพราะว่าทางคดีความของคุณสมยศนั้นท่านอธิบดีศาลทุจริตและประพฤติมิชอบท่านทำความเห็นแย้งนี่ก็เหมือนกันศาลฎีกาถึงแม้จะยกคำร้องของคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์แต่ท่านก็บอกว่านะฮะอาจมีการบังคับคำพิพากษาไม่เป็นไปตามหมายจำคุกศาลย่อมมีอำนาจไต่สวนและมีคำสั่งตามที่เห็นสมควรก็เลยให้โจทก์สำนักงานกรรมการปปช.และนายทักษิณแจ้งต่อศาลว่ามีข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรกับสำเนาคำร้องให้ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครอธิบดีกรมราชทัณฑ์และนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจชี้แจงข้อเท็จจริงต่อศาลภายในวันที่ 13 มิถุนายน 2556 2568 ต่อไปคำวินิจฉัยและคำสั่งดังกล่าวของศาลฎีกาเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเท่ากับว่าแม้คุณชาญชัยนายชาญชัยผู้ร้องจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีของนายทักษิณแต่มีข้อเท็จจริงมาปรากฏต่อศาลจึงเป็นกรณีที่ศาลสามารถนำเข้าพิจารณาได้ด้วยตัวเองตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยวิธีการพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพุทธศักราช 2560 มาตรา 6 ถือเป็นอีกครั้งที่ทักษิณต้องเตรียมตัวและเตรียมใจมาขึ้นศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองโดยประเด็นการต่อสู้ในกฎหมายในเรื่องนี้อยู่ที่การชี้ขาดของศาลว่า 1. นายทักษิณไม่ได้ติดคุกจริงและ 2. การได้นอนพักรักษาตัวโรงพยาบาลตำรวจนั้นเป็นการดำเนินการที่ชอบโดยกฎหมายหรือไม่เพราะหลักการแล้วจะต้องขออนุญาตศาลถ้าออกจากเรือนจำแล้วไม่ได้นอนในเรือนจำในประเด็นนี้มีข้อถกเถียงกันในการใช้กฎหมายพอสมควรในส่วนของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 2546 และพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ปี 2560 มาตรา 55 กล่าวคือมาตรา 2500 มาตรา 246 เป็นเรื่องการอำนาจศาลให้ทุเลาการบังคับโทษจำคุกจนกว่าเหตุอันควรจะหมดไปได้แก่เมื่อจำเลยวิกลจริตเมื่อเกรงว่าจำเลยจะถึงอันตรายแก่ชีวิตถ้าต้องจำคุก 3. ถ้าจำเลยมีครรภ์ 4. ถ้าจำเลยคลอดบุตรแล้วยังไม่ถึง3ปีและจำเลยต้องเลี้ยงดูบุตรนั้นส่วนมาตรา 55 เป็นการให้อำนาจกรมราชทัณฑ์ในการส่งผู้ต้องขังไปรักษาการป่วยนอกเรือนจำได้ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมกลายเป็นกรณีกฎหมาย2ฉบับกำหนดแนวทางให้ดำเนินการไว้แตกต่างกันเลยโดยกฎหมายฉบับหนึ่งกำหนดให้เป็นอำนาจของศาลส่วนกฎหมายฉบับหนึ่งให้เป็นอำนาจของกรมราชทัณฑ์อีกทั้งมาตรา 55 ของพระราชบัญญัติดังกล่าวยังระบุว่าในกรณีที่ส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำไม่ให้ถือว่าผู้ต้องขังนั้นพ้นจากการคุมขังถ้าตีความตามตัวอักษรมาตรา 55 แล้วก็เท่ากับว่าทุกวินาทีที่ทักษิณนอนพักที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจจะถูกนับว่าเป็นการติดคุกไปพร้อมกันด้วยด้วยเหตุนี้ในแง่มุมของกฎหมายท่านผู้ชมครับจึงน่าสนใจอย่างยิ่งว่าศาลฎีกาจะวินิจฉัยเรื่องนี้อย่างไรซึ่งถ้าอ่านใจทีมกฎหมายฝ่ายทักษิณก็เป็นไปได้ว่าน่าจะพอเห็นช่องทางในการต่อสู้คดีตามกฎหมายข้างต้นพอสมควรโดยเฉพาะการหยิบจับข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายขึ้นมาให้ศาลฎีกาเห็นว่าทักษิณป่วยจริงและการใช้ชีวิตในโรงพยาบาลก็ถือเสมือนได้ติดคุกในเชิงข้อเท็จจริงแล้วเข้าองค์ประกอบเงื่อนไขการได้รับพักโทษและอิสรภาพในที่สุด อย่างไรก็ตามท่านผู้ชมครับไม่ได้หมายความว่าทีมกฎหมายทักษิณจะวางใจได้มากนักเพราะในแง่ของกระบวนการพิจารณาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองย่อมต้องพิจารณาตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำมิฉะนั้นคงไม่มีคำสั่ง ให้ผู้บัญชาการเรือนจำอธิบดีกรมราชทัณฑ์แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจส่งข้อมูลมาให้ศาลฎีกาไม่เพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับเราต้องไม่ลืมว่าระบบการพิจารณาคดีของศาลฎีกาใช้ระบบการไต่สวนเป็นสำคัญหมายความว่าศาลฎีกาจะไม่ถูกจำกัดหรือถูกตีกรอบเฉพาะข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายที่นำเสนอจากโจทก์และจำเลยเท่านั้นแต่ศาลสามารถค้นหาความจริงได้ทุกรูปแบบเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่การพิจารณาคดีตรงนี้เองแหละจึงน่าสนใจว่าการชี้ขาดว่าทักษิณป่วยทิพย์หรือไม่จึงเป็นหัวใจสำคัญที่สุดยิ่งไปกว่านั้นศาลฎีกาอาจจะพิจารณาองค์ประกอบอื่นๆด้วยนอกเหนือจากเอกสารจากโรงพยาบาลตำรวจโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลจากสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติที่ได้เคยชี้ขาดเรื่องนี้ไว้แล้วในประเด็นเรื่องการใช้สิทธิพิเศษแก่ทักษิณของหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องหรือว่าแม้แต่ข้อจริงอื่นๆที่ปรากฏประจักษ์ต่อสาธารณะสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมครับเราจะทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนอกจากต้องรอวันที่ 13 มิถุนายนและหลังจากนั้นขบวนการวงล้อก็เริ่มจะขับเคลื่อนกันแล้วจากนี้ไปนะฮะก็น่าสนใจมากยังไม่มีอะไรที่มันชัดเจนเด่นชัด 100% ขึ้นอยู่กับมตินะฮะของคณะองค์คณะศาลฎีกาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองติดตามเรื่องนี้ไปก็แล้วกันครับท่านผู้ชม ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่สมัครมาเป็นสมาชิกsondhitalkใน YouTube ใครยังไม่ได้สมัครสามารถช่วยสนับสนุนได้วิธีการกดคำว่าสมัครลงไป ใน YouTube sondhitalk เสียค่าสนับสนุน รายการเพียงเดือนละ100 บาทเท่านั้น สำหรับแฟนๆที่มีปัญหาการสมัคร สามารถแจ้งเข้ามาได้ที่ LINE @sondhitalk